เพื่อนเพื่อนเป็นหมออยู่นั่นครับก็เลยเพื่อน ก็แจ้งมาในกลุ่มว่าอยากจะให้แบบเหมือนกับบอกบุญอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็ถือโอกาสทำบุญไปกับเพื่อนเลย ก็เป็นอุปกรณ์สองข้อเอ่อ อุปกรณ์สองข้อเอ่อหายใจครับ ก็ถือว่าได้ได้ได้ทำบุญแบบวันเกิดด้วย
ตอนแรกหลายคนทำกับที่นี่มาก่อนแล้วหรือว่านี่ครั้งแรกเลย
โรงพยาบาลศรี ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นานมาก
ตอนแรกหลายคนนึกว่ามีโอกาสพิเศษอะไรยังไง
อ๋อไม่มีครับเอ่อเรียกว่าประจวบเหมาะมากกว่าครับประจวบเหมาะมากกว่า
มันจุดประสงค์สำคัญอะไรวะพี่ที่แบบว่าเรา
เขาแจ้งเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนึ่งพอเป็นเพื่อนอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อเพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนเพื่อนได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อเราก็เลยแบบโอเครู้สึกสบายใจที่จะ ที่จะแบบทำบุญมอบเป็นทุนในการไปซื้อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เอ่อทำทำกับเพื่อน
แต่อันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้มอบเองใช่ไหม
ไม่ครับโอนเรียบร้อย
โอนร้อยก็คือ
โอนเราครับ
เพื่อนบอกโอนปั๊บเลย
ส่งเงินไปส่งใจไป
ครับก็ดูปรึกษารายละเอียดอะไรเงี้ยครับถามรายละเอียดจริงๆแบบว่าเออเออเอาไปใช้ยังไงเออก็เราก็ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ด้วยความเป็นเพื่อนด้วยเลยสบายใจด้วยก็ก็เลยก็เลยทำ
อะไรก็ พระเอกใจบุญยังไง
ครับ ผมก็ก็ทำบุญทั้งกับศาสนาพุทธศาสนาทำบุญทั้งกับโรงพยาบาลทั้งกับคนทั้งกับอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่าก็เรื่อยๆครับผมก็เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เรา พอมีพอช่วยได้เราก็เราก็ทำเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าแต่เราก็ไม่ได้ทำจนแบบ ทำตลอดเวลาหรือว่าแบบอะไรบางอย่างมันเกินตัวช่วงนี้ใช้เงินเยอะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้เออพอแบบมีเงินหมุนเข้ามาก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ก็คือช่วยช่วยที่เราไหว
ใช่
พอช่วงนี้ค่ะมันมีข่าวคราวเรื่องทำบุญแล้วแบบบางทีคนที่เอาไปใช้ก็จะแบบเออก็จะไม่ได้
อ๋อ
เรามีวิธีสกรีนยังไงคะเวลาเราทำบุญ
อืมเรื่องพวกนี้พูดยากนะครับเอ่อเรื่องของการแบบบริจาคหรือว่าทำบุญหรือว่าให้ อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีเนาะหวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยครับ อันนี้เราก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราแหละเราต้องศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูล รายละเอียดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเรา นะฮะหรือว่าเขาก็ได้กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าทุกวันเนี้ยเวลาคนเราเดือดร้อนบ่อยๆเขาเข้าใจหัวอกกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตำรวจบ้างล่ะนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีแล้วก็ควรทำถ้าเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้อง กฎหมายอะไรเงี้ยผมว่า เอ่อการที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วก็แสดงจุดยืนเราผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำครับ
ข่าวที่เกี่ยวกับวงการบริจาคที่แบบด้านลบอะมันมีผลกับเราไหมคะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยลังเลหรือว่าคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันก็มีนะครับมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมัน transaction มันเร็วมากโอนเงินกับแป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกอย่างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเราก็รู้สึก เวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรเงี้ยครับก็เออเราก็ต้องแบบพิจารณาดีๆบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก่อนก็ได้หรือว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจมีเทวดามาบอกมีแบบคนมาแบบโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คง คงประมาณนั้นแต่ถามว่า เอ่อส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทำกับคนที่เรารู้จักทำกับคนที่เราสนิท ทำกับคนที่เราได้ไปสัมผัสหรือไปทำความรู้จักกับเขาแล้ว
เรื่องนึงขอเปลี่ยนโหมดหน่อยพอดีว่าแฟนเราอะยาย่าเขาขิงไว้ว่าแบบว่าเออกับพี่แบร์จุ๊บกันอย่างต่ำสิบสิบห้าสิบครั้งต่อวันอะไรอย่างเงี้ยเออเออเขาบอกเขาขิงมาหรือเปล่า
เหรอ เกินครับเกิน
เออมันมันจะทุกครั้งอีกเหรอ
วันละกี่ครั้งเอ่ยถ้าเกิน
ไม่หรอกครับแซวแซวเล่น ผมแบบเรื่องปกติเลยครับผมผมกับพี่ย่านี่แบบ เอ่อเป็นเรื่องแสดงความรักในเรื่องปกติเลยครับคืออยู่ที่ไหนก็ผมว่ามันก็เราก็ เราก็ชัดเจนในความรู้สึกเราได้อะไรเงี้ยครับอาจจะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเราอาจจะถูกแบบว่าเลี้ยงดูมาแบบ